สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันนะครับนี่ตัวแรกเลยครับก็คือเจ้าปลา เจ้าวัว ควายแล้วก็เจ้า dinosaur สายพันธุ์กินพืชนะครับนี่เราจะมาเปิดให้ดูกันแล้วเราจะแกะกล่องตัวนี้ด้วยนะครับ อ่า เรามาโชว์อ้าวแกะโชว์มาแล้วนะครับอุ้ยอันนี้เป็น dinosaur ตัวจิ๋วโหน่ารักมากเลยนะครับใส่ถ่านมายังครับเนี่ยเขาท่าทางจะใส่ถ่านมาแล้วแน่นอนเลยเดี๋ยวลองเปิด นี่โหน่ารักมากเลยครับเป็นไง ดูนะครับ อืม เป็นไง อืม อ่าทีนี้เอาปลาปลาปลา นี่นี่คือปลาโอ้กระดิกหางได้ด้วยมีเพลงด้วยนะครับดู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  โอ้ปลาและอุ้ย แรงมากนะดู โอ้อย่างแรงเลยครับอ่า อุ้ยใจเย็นใจเย็น อ่าดูวัววัว วัว โอ้โห โอ้วัวตัวใหญ่กว่า dinosaur อีกเนี่ยดูเต้ อืม ควายนี่ควาย อืมควาย อืม โอ้ dinosaur คอยาว นี่อันนี้กินพืชเหมือนกันเอาช้างเอาช้างมาหน่อยครับช้างตัวสุดท้าย นี่ นี่ช้าง โอ้โห ช้างนี่วิ่งโคตรเร็วเลยนะครับ เห็นไง โอ้ อุ้ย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 ใจเย็น โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อืม